สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะกิ๊กจะมาสอนวิธีการซื้อเหรียญ crypto เคอเรนซีจาก Binance ด้วยการเทรดแบบ P2P หรือที่เรียกว่า Peer to Peer สำหรับคนไทยค่ะ ซึ่งวิธีการเทรดแบบ P2P Binance เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ให้ผู้ซื้อสามารถซื้อสกุลเงินดิจิทัลได้ด้วย Fiat Currency หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ผู้ซื้อสามารถซื้อเหรียญดิจิทัลหรือว่าสกุลเงิน crypto เคอเรนซีต่างๆ ได้ด้วยเงินบาทค่ะ โดยผู้ซื้อโอนเงินบาทให้กับทางผู้ขาย crypto เคอเรนซีนั้นๆ เมื่อผู้ขายได้รับเงินก็จะปล่อย crypto เคอเรนซีไปที่ wallet ของเรา โดยวิธีการเทรดแบบ P2P ค่อนข้างได้รับความนิยมในประเทศไทย เพราะว่าด้วยกฎหมายประเทศไทยไม่อนุญาตให้ผู้ซื้อซื้อ crypto เคอเรนซีผ่านบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตได้ค่ะ คนก็เลยหันมาเทรดแบบ P2P กันมากขึ้นนั่นเองค่ะ
วิธีการซื้อให้เข้าไปที่แอป Binance ค่ะ จากนั้นให้ไปที่ Trade คลิกที่ P2P หากสถานะตรงนี้เป็นขายให้คลิกเลือกสถานะให้เป็นซื้อค่ะ และเลือกสกุลเงิน crypto ที่คุณต้องการซื้อ ในที่นี้กิ๊กจะเลือกเป็น BNB ค่ะ กิ๊กจะซื้อเหรียญ BNB คุณก็จะเห็น list ของผู้ที่ลงขาย BNB ที่ราคาต่างๆ เราก็ทำการเลือกซื้อเหรียญจากผู้ที่ลงขายบน P2P Binance ค่ะ วิธีการดูคือ 1. ให้ดูเรื่องราคาเป็นอันดับแรกค่ะ เพราะราคาที่เราซื้อผ่านผู้ขายแบบ P2P จะแพงกว่าที่เราซื้อจากกระดาน Exchange ทั่วไปอย่างเช่นเว็บเทรดของ Bitkub เราก็สามารถใช้กระดาน Exchange ไทย เพื่อเปรียบเทียบราคาที่เราจะเลือกซื้อผ่านผู้ขายใน P2P ได้ว่าแพงไปไหมค่ะ 2. เช็คที่เครื่องหมาย Verify Merchant เครื่องหมายติ๊กถูกสีเหลืองตรงนี้ค่ะ ผู้ขายที่มีสัญลักษณ์นี้แปลว่ามีความน่าเชื่อถือมากกว่าผู้ขายที่ไม่มี เพราะว่าผู้ขายที่มีสัญลักษณ์นี้ค่ะ เหมือนกับว่าทางแพลตฟอร์มได้แบบ Verify ยืนยันตัวตนแล้วอะค่ะ 3. เช็คยอดออเดอร์ของผู้ลงขาย ตรงนี้ยิ่งมากยิ่งดีค่ะ ถือว่าเชื่อถือได้ แล้วก็ 4. เช็คอัตราสำเร็จ เป็นอัตราที่แสดงว่าธุรกรรมซื้อขายไปนั้นสำเร็จทั้งหมดไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ ควรมีอัตราตั้งแต่ 98% ขึ้นไปค่ะ แต่ว่าถ้า 100% ได้ยิ่งดี แปลว่าลดความเสี่ยงในการถูกโกงได้ค่ะ 5. Crypto Amount จำนวนเหรียญที่ผู้ขายมีอยู่ และสุดท้าย 6. ให้ดูที่ limit ค่ะ ก็คือราคาขั้นต่ำในการซื้อ แต่ละผู้ขายก็จะลงขั้นต่ำต่างกันไป หรือจะเลือกฟิลเตอร์ตรงนี้ก็ได้ค่ะ จากนั้นคลิกที่ซื้อ และใส่จำนวนเงินบาทที่ต้องการจ่ายเพื่อแลกเป็นเหรียญ BNB ค่ะ กด Buy และควรกดแชทกับคนขายด้วยเพื่อยืนยันว่าคนขายมีตัวตนจริงๆค่ะ แล้วก็ตรวจสอบระยะเวลาในการชำระเงินตรงนี้ค่ะ แล้วก็ทำการชำระเงินให้ผู้ขายภายในระยะเวลาที่กำหนดค่ะ พอโอนเรียบร้อยแล้วก็แชทบอกคนขายค่ะ และกด to payment page แล้วก็กด transfer notify seller ค่ะ แปลว่าเราทำการโอนเงินให้คนขายเรียบร้อยแล้ว จากนั้นผู้ขายก็จะส่ง crypto เคอเรนซีหรือเหรียญ BNB ให้กิ๊กค่ะ ระบบก็จะแจ้งยอดฝากไปยังกระเป๋าของกิ๊ก ถือว่าธุรกรรมเสร็จสมบูรณ์ค่ะ การเทรดแบบ P2P ก็เหมือนการซื้อ crypto เคอเรนซีด้วยเงินสดค่ะ เพราะว่าวิธีการชำระเงินก็จะมีหลายแบบ แต่เราชำระเงินด้วยเงินบาทอะค่ะ เช่น อย่างเมื่อกี้กิ๊กก็ใช้วิธีการโอนเงินผ่านแอป K Plus หรือว่าจะจ่ายผ่าน Line Pay True Money Shopee Pay ก็ได้ ก็แล้วแต่ที่คนขายกำหนดว่าเขาต้องการรับเงินด้วยวิธีไหนค่ะ ความเสี่ยงของการเทรดหรือการซื้อ crypto เคอเรนซีแบบ P2P ก็คือเราสามารถถูกคนขายโกงได้ค่ะ ก็คือเหมือนแบบเราโอนเงินไปแล้ว แต่ว่าทางคนขายอะไม่ปล่อยเหรียญให้เราค่ะ ก็จะมีวิธีการเทรดอีกแบบหนึ่งบน Binance ก็คือเหมือนเราซื้อเหรียญที่ Bitkub อะค่ะ แล้วก็โอนเหรียญนั้นไปที่ Binance เพื่อ convert เป็นเหรียญที่เราต้องการค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ากิ๊กจะสอนวิธีการเทรดบน Binance แบบโอนเหรียญจาก Bitkub ไปที่ Binance ค่ะ